ด้านหลังนี้นะครับก็คือจะเป็นบ้านของคุณจ๊อบนิธินะฮะอยากจะรู้ว่าเขาใช้ชีวิตยังไงในบ้านหลังใหญ่โตมโหฬารขนาดนี้เขาทำธุรกิจอะไร ทำไมถึงมีบ้านใหญ่โตมากบ้านใหญ่มากเลยนะพี่ โอ้ย เฮ้ย
เฮ้ย
บิ๊กโจ๊กต้องลงแล้วล่ะงานเนี้ย
อย่าเชิญ อย่าเชิญฮะอย่าเชิญ
ฮะ เคยคิดไหมว่า คนอย่างพี่เนี่ยเลี้ยงลูกจนโตได้จนลูกแบบโตขึ้นมาเป็นเด็กดีเก่ง
เอาตรงคนอย่างพี่ออกไปได้ไหมเอาประโยคนี้ออกไปก่อนคนอย่างพี่อย่างเงี้ยไม่เอา
วันนี้นะครับต้องบอกเลยนะครับว่าเป็นบุญของช่องเราจริงๆนะฮะเพราะว่าเรานะฮะจะได้บุกบ้านของดาราท่านนี้นะฮะเขาไม่เคยไปเปิดบ้านรายการไหนมาก่อนเลยแล้วกันแต่ว่าวันนี้เรา บุกไปเลย ไม่ต้องขอ บุกไปเลยฮะเขาสั่งมาว่าห้ามมีกองถ่ายแต่ว่าถ้าเกิดจะไปเยี่ยมได้ผมก็จะแบกกล้องไปเองถ่ายเองด้วย เขาเป็นบุคคล ท่านแรกๆเลยที่สอนผมเที่ยว
เที่ยวป่าตั้งแคมป์ ก็เที่ยวต่างประเทศเขาทำรายการท่องเที่ยวเที่ยว
ใช่โอ้โหมหากาพย์ แต่ว่าก่อนจะไปนะครับก็ต้องมีความมั่นใจกันหน่อยนะครับนี่เป็นพรีเซนเตอร์ด้วยนี่เลยนะครับผมยาสีฟันนะครับสมุนไพรตราหมอจุฬานะฮะช่วยดูแลเหงือกและฟันให้แข็งแรงแถมลดอาการเสียวฟันช่วยให้ฟันสะอาดลมหายใจหอมสดชื่นอีกทั้งยังช่วยระงับกลิ่นปากลดอาการสะสมของแบคทีเรียได้อีกด้วยนะครับตอนนี้นะครับผมเขามี2สูตรให้เลือกนะฮะนี่เลยครับสูตรเอ็กซ์ตร้าและก็สูตรดั้งเดิมนะครับผมใช้แล้วยังติดใจเลยนะครับยาสีฟันสมุนไพรตราหมอจุฬาให้เหงือกกับฟันรักกันแน่นดีใช้นะหาซื้อได้นะครับผมตามร้านค้าชั้นนำหรือช่องทางด้านล่างนี้เลยนะครับ นี่โทรแล้วนะฮะนี่คุณจ๊อบนะครับ พี่ชายที่น่ารักของผมนี่ฮะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณจ๊อบ
ครับ สวัสดีครับ
อยู่ไหนอะพี่
อยู่บ้านครับผม
จริงป่ะเนี่ยอยู่ที่บ้านเหรอพี่
ครับผม
บ้านหลังไหนพี่
บ้านมีบ้านหลังเดียวครับผม
เฮ้ย เฮ้ย
มีบ้านหลังเดียว บ้านเป็นบ้านคุณอยู่ไหนครับ
ผมเลยพี่ข้างหน้าบ้านพี่ฮะ ข้างหน้าบ้านพี่จ๊อบแล้วเนี่ย
อยู่ที่หน้าบ้าน
ถูกต้องพี่จอดรถอยู่เนี่ยใช่
อ้าวกูตายแล้ว
ใช่ กะจะปีนข้ามรั้วเลยพี่แต่ว่ารั้วมันสูงมากพี่จ๊อบฮะ
คุณมา สวัสดีครับ
ไหนอยู่ไหนเนี่ยเฮ้ยนี่ นี่เฮ้ย เฮ้ยมาเลยพี่มาเลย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  ลงมาเลยพี่ลงมาลงมาลงมา ขอเสียงปรบมือต้อนรับคุณจ๊อบหน่อยเลย พี่เป็น แขกรับเชิญคนแรกด้วย
โอ้ลาเลยครับลาเลย
<laughs>
นะเข้าบ้าน
ใจเย็นดิพี่โทรเพิ่งเริ่มต้น
อะไรนะ
EP แรกเลยแขกรับเชิญแบบว่าเซอร์ไพรส์กันเลยนะฮะ
รายการคุณเป็นแนว dark dark ไฟเฟยสักดวง
เฮ้ยจัดไฟมาจัดไฟมาหนึ่งดวงเร็วๆไฟมามี
มีด้วย อ๋อมีไฟด้วยมีอ๋อนี่มีอ๋อมีไฟ
ผมมีไฟ พี่ ผมมีไฟนี่นะฮะ
อันนี้คือฐาน production คุณ
รถคันเดียวใช่
ครับแล้วก็ไปบ้านชาวบ้านเขา
ใช่ครับพี่
เดี๋ยวนี้มันต้องหากินกันอย่างนี้แล้วเหรอครับถามจริงๆเหอะมันต้องหากินคือทะเลาะกับเขาไปทั่ว
จริงพี่ อะไรฮะ
ทะเลาะกับเขาไปทั่ว
คนเยอะ
อ๋อคนเยอะ
ก็มากความ
มากคนมากความ
มากคนก็มากความพี่
โอเค
ถ่ายเอง
อันนี้เก่งแต่ไม่น่าให้ไอ้แขกรับเชิญโดยไม่ได้นัดหมายมาต้องถือไฟเองด้วยเนี่ย
ถือไฟด้วยพี่
ต้องถือเองด้วย
ชื่อรายการว่า
อะไร
ค่ำไหนนอนนั่น
เฮ้ยได้เข้าบ้าน
ฝากพูดเลยครับผมเคด้า ฝากพูดเดี๋ยวลูก ค่ำไหนนอนนั่น
เอาปลอดภัยก่อนได้ ลอยข้างนอกก่อนเลยเอ๊ะอะไรของคุณเนี่ย
ต้องขอบอกเลยพี่
ฮะ
ถ้าเกิดว่าตรงบริเวณไหนห้ามถ่ายบอกเลยนะพี่
โอ้ตั้งแต่นี้เข้าไปเลยเนี่ย
ผม
ตั้งแต่นี้เข้าไปถ่ายไม่ได้แล้ว
จริงป่ะเนี่ย
ถ่ายไม่ได้แล้ว เชิญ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 
โอเค โอ้โหบ้านพี่เหรอเนี่ย โอ้โห
นี่
นี่นะครับก็เป็นบ้านของคุณจ๊อบนิธินะครับ โอ้โห
อันนี้ประตูโบราณ
สวยมาก
มาจาก
มาจาก
จากไหนพี่
อินเดีย
พี่แบกมาเลยเหรอเนี่ย
ไม่ใช่ไหมสั่ง order
เหรอ
order นี่
เฮ้ยสวยมาก
ลงจิ้งจงแล้วก็
แกะสลักนะฮะ
เฮ้ยสวยเลยอ่ะ
แกะสลักไงแกะสลัก อันนี้พื้นที่บ้าน
เฮ้ย บ้านใหญ่มากเลยนะพี่ โอ้ย เฮ้ย
เฮ้ย
บิ๊กโจ๊กต้องลงแล้วล่ะงานเนี้ย
เดี๋ยว อย่าเชิญ อย่าเชิญท่านอย่าเชิญอย่าเชิญ
ฮะ อะไรของพี่เนี่ย
ทำไมฮะ
อุ้ยหลังใหญ่มากเลยนะ พี่จ๊อบกี่วาพี่
ประมาณไร่หนึ่ง
1 ไร่เลย
เนื้อที่ตรงเนี้ย1 ไร่
โอ้โห
1 ไร่
ทั้งหมดนี้นะฮะเฮ้ย
ฮะ
พี่
ฮะ
ผมอะชอบสาวอยู่คนหนึ่งพี่
ฮะ ชอบสาวคนหนึ่งเนี่ยอยู่ไหน
นั่นน่ะใครอะพี่
คุณนฤมล
ใครฮะแม่พี่เหรอ
คุณนฤมลแม่แต่พี่อาบน้ำมา คนนี้รู้จักไหม
ถ่ายได้ชัวร์นะ พ่อดินไง
รู้จักไหม
พ่อ ดูพ่อทำหน้าดิ tuck เองพ่อ
ตั๊กเชิญยิ้ม
ไม่ใช่ ตั๊ก บริบูรณ์สิฮะคุณพ่อไปหาซะแล้วเนี่ย พี่จ๊อบ
ฮะ
ถ่ายได้ชัวร์ป่ะพี่
ถ่ายได้ถ่ายได้
ผมเกรงใจพี่อะ
อย่าถ้าทำขนาดนี้อย่าไปเกรงใจเอาจริง เชิญ
ถือไฟเป็นเจไดเลยฮะและนี่นะฮะก็คือบุคคลสำคัญเลยนะฮะคุณแม่ของพี่จ๊อบนิธินั่นเองนะครับสวัสดีครับคุณแม่ครับผมครับสวยตลอดเลยนะครับคุณแม่
ค่ะ
สวยตลอด
สวยตลอดเลยนะครับ
มีสวยนะคะไม่ได้แต่งหน้า
สวยค่ะคุณแม่สวยค่ะ
นี่หน้าคล้ายไหมหน้าคล้ายไหม
ใช
หน้าคล้ายไหม่
คล้ายกันเป๊ะเลยนะฮะแม่ของพี่จ๊อบนะครับ
หน้าคล้ายไหม
ตกแต่งบ้านเป็นสไตล์ไหนครับผม
สไตล์ผมว่ามันกึ่งๆนะ modern ที่มี contemporary
อ่าฮะ
แต่ในขณะเดียวกันเนี่ยยังรสนิยมผมชอบ ผมชอบอย่างเงี้ย ผมชอบอย่างเงี้ย
รีวิวบ้าน
ชอบอย่างเงี้ยผมชอบอย่างเงี้ย
ไฟน้อยมากเลย
ผมชอบอย่างเงี้ย
อืม
ผมชอบอะไรอย่างเงี้ยเพราะนั้น
แนวอินเดียใช่ไหมครับผม
ผมชอบแบบงานสไตล์งานเก่าๆของเก่าเนี่ยผมชอบของเก่า ผมชอบเนี่ย ตู้ไม้เก่าๆโบราณซึ่งของโบราณมันจะเท่ตรงที่มันมีอะไรที่ซ่อนไว้เช่น
เออ ครับครับ อ๋อ
เนี่ย
mechanic
มันจะเป็น mechanic แบบโบราณ
อ๋อ
อะไรอย่างเงี้ยขึ้นมาอันนี้
ครับ
เป็นแนวโถงโถงหน่อยมันโถงโถง
อืม
โถงหน่อย
โถงๆหน่อย เก็บ insert ให้ อันนี้เป็นห้องของใครพี่
เนี่ย นี่ห้องของ
ลูกชายป่ะ
พี่โดใช่
นี่นะฮะก็เป็นลูกชายของคุณจ๊อบนิธินะฮะ
สวัสดีครับ
เคนโดหลานอา
อันนี้
ครับ ใคร
ลูกรัก
ชื่ออะไรพี่
ชื่อสกาย ช่วงนี้ผัดขนเลยดูกากๆนิดนึง
อ่ะพี่จ๊อบฮะวันนี้ผมต้องมาสัมภาษณ์พี่เลยด้วยกันนะครับผมในชีวิตของพี่นะครับผมชุดนั่งตรงกลางเลยครับผม
ครับ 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 ช่วย ดูเฟรมด้วยดูเฟรมด้วยดูเฟรมด้วย
นะฮะ ดูเฟรมด้วย
งงกันทั้งครับ
นะครับ
คือผมนั่งอยู่ในบ้านของผมดีๆรายการของคุณก็คือค่ำไหนนอนนั่นมา
ถูกต้องโอเค
ตอนนี้คุณกำกับอยู่
เฟรมได้แล้วฮะโอเคฮะ
ครับครับครับ
ต้องขอถามนะครับว่า
ฮะ
ความสำเร็จชีวิตของพี่ นะฮะ
ครับ
พี่มีวิธีการ ทำมันยังไงบ้างครับผม
ความสำเร็จ
ใช่ครับ บริหารบริษัทจัดการชีวิต
โอ้คุณอันนี้เรียกว่าความสำเร็จคงไม่ได้ต้องเรียกว่าสิ่งที่เรากำลังดิ้นรนไขว่คว้ากันอยู่ดีกว่าเรากำลังเป็นคนทำสื่อเพราะฉะนั้นการทำสื่อก็จะเป็นอะไรที่เฮ้ยสร้างคอนเทนต์ดีๆมีการลงทุนมีผลตอบแทนที่ดีการเวลามันเปลี่ยนไปเรื่อยๆพอมันเปลี่ยนปุ๊บเฮ้ยไม่ใช่แล้วทำคอนเทนต์ลงทุนอย่างเดียวไม่ได้ละเหมือนกับที่คุณมาเนี่ย
เออ อ่า ใช่ อืม อ่าใช่ อ่าฮะ
คุณมาคนเดียว
<laughs> อาเฟียวป่ะ
คุณมาคนเดียวใช่
เปรี้ยวแต่โดนย้อนกลับไง
คุณมาคนเดียวไม่ได้แปลว่าไม่ดีแต่มันหมายความว่าเฮ้ยบางทีอุดมการณ์ของการทำงานอาจจะไม่เหมือนกัน
อ่าใช่
ผมอาจจะเป็นแนวว่าเฮ้ยถ้าจะสร้างต้องเป็นประมาณนี้
อืมอืมอืม
มันก็เลยเจ็บไงอันนี้ มันก็เลยเจ็บเยอะ
อืม หมายความว่าถ้าเกิดจะมาทำทีวีเนี่ย
ใช่
ลงทุนมากด้วย
ลงทุนมาก
ลงทุนมาก
แล้วก็เหมือนเราคออยู่บนเขียงแล้ว
ครับครับครับ
คือถ้าเกิดว่าทำออกมาดีรอดวันนี้ก็รอดไปแต่วันไหนทำออกมาไม่ดีปุ๊บนี่ค่อยๆโดนซอฟทีละนิดทีละนิดทีละนิดจนสุดท้ายก็สับโบ๊ะขาดเลยจบเลย
ลูกพี่ อืม อ่า อืมอืมอืม
อันนี้
อืม
เตรียมจะเข้ามหาลัยแล้ว
เคนโดเนี่ยผมพี่จ๊อบเนี่ย
ใช่
เจอมาตั้งแต่แบบเด็กๆเลยอ่ะ
ถูกต้องเพราะผมมันต้องเจออยู่แล้วผมเป็นพ่อมัน
อ๋อ
ครับ
แล้วก็สอบติดหมอด้วย
กำลัง
กำลังจะสอบติด
จะเข้าครับ
เก่งนะ
เก่ง
ภูมิใจไหมพี่เคยคิดไหมว่า คนอย่างพี่เนี่ยเลี้ยงลูกจนโตได้จนลูกแบบโตขึ้นมาเป็นเด็กดีเก่ง
เอาตรงคนอย่างพี่ออกไปได้ไหมเอาประโยคได้ออกไปก่อน
อ๋อ อ๋อ
คนอย่างพี่แกไม่เอา
อ๋ออ๋อ
ไม่ต้องคนเยี่ยงคุณ
อ๋อ
คนอย่างคุณอันเนี้ยมันจะเป็นเพิ่มขึ้นมาโดยไม่มีประโยชน์
อ่ะฮะ
ก็ต้องบอกว่าภูมิใจใน step ที่หนึ่งนะเพราะว่าคำว่าภาคภูมิใจมันไม่ได้อยู่ที่ตัวเราจะไปมองเขาหรือเราจะทำให้เขา
อืม อ่าใช่ ครับครับ
มันอยู่ที่ตัวเขาเองว่าเขาจะเดินไปทางไหนคือการที่คุณไม่ได้เรียนหนังสือเราก็สามารถภูมิใจในตัวเขาได้
อืม อ่าอ่าใช่
ถ้าเขาเป็นคนดี
พี่จ๊อบเองก็เรียนน้อยด้วย
เรียนเนี่ยประโยคอย่างเงี้ย ไม่ควรจะไปพูดเยอะอะไรอย่างนี้
<laughs> สุดท้ายก็คือภาคภูมิใจนั่นแหละ
ภาคภูมิใจว่า
อ่า
มันทำแบบนี้ได้นะแต่สุดท้ายมันต้องอยู่ที่ตัวเขาเพราะเขาเรียนจบออกมา
ใช่ ถูกพี่
เรียนแล้วไงเรียนแล้วเข้าไปถึงปุ๊บปีหนึ่งโดนทายก็มี
อืม
ปีสองปีสามมีหมด
อืม อ่าฮะ
มันไม่ได้แปลว่าการเข้าประตูในรั้วมหาวิทยาลัยได้แล้วมันจะภูมิใจ
อ่าฮะ
มันต้องอยู่ที่ว่าคุณต้องสร้างตัวเองขึ้นมาให้แข็งแกร่งและจบเสร็จ
ครับครับ อืม
ออกสู่โลกชีวิตจริงแล้วคุณ อยู่กับมันได้หรือเปล่า
โลกปฏิบัติละ
พอโลกโอ้โหเครียดสมมติผมบอกวันนี้ผมภูมิใจในตัวเขามาก
อืม
ตัดภาพมาอีกเกือบ10 ปีข้างหน้ากว่าเขาจะจบทุกอย่าง
ครับลูกพี่
เขาไปยืน ด่าคนไข้ คุณยายทำไมถึงมาต้อง โวยวายนู่นนี่นั่น
อืม
อย่างนี้ผมคงไม่ภูมิใจ
อืม
ไหมถ้าเกิดว่าเขาเป็นหมอแล้วเขาเป็นหมอที่แบบคุณยายครับเชิญครับนั่งครับดูแลนู่นนี่นั่นใช่
อ่า เป็นหมอที่ดี น่ารักสุภาพ อ่าฮะสุดท้ายนี้พี่จ๊อบมีอะไรจะสั่งเสียไหมฮะ
เนี่ย ยังจะตาย
อ้าว
เนี่ยคุณเป็นคนคุณไม่เหมาะจะทำเป็นแบบรายการพูดคุยอ่ะ
<laughs> พี่เองก็มีลูกถึง3 คน
สองคนมีสองคน
ฮะ
อ๋อ
มีสองคนไปหนึ่งตัว
อ๋อโอเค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 สองคน
เหมือนพูดแล้วลาวอ่ะ คุณต้องมีฝ่ายข้อมูลบ้าง
โอเคก็ผมมาถ่ายเองอ่ะ
คุณ ถามแล้วมันลาว
ผมถ่ายเองกำกับเองด้วยเนี่ย
เอากำกับเองทำเองทุกอย่าง
อ่าผมอยากจะถามว่าพี่จ๊อบคาดหวังไหมว่าลูกจะต้องเป็นแบบนี้อย่างนี้อย่างนี้
ครับ แอบคิด
คาดหวังไหมอ่า
ยอมรับแอบคิดน่าจะอย่างนี้ให้มันเป็นอย่างนี้อย่างนี้แต่สุดท้ายมันไม่ใช่เรานี่หว่า
ใช่ อ่าใช่ อืม
มันคือชีวิตเขานี่หว่า
ครับ
เพราะฉะนั้นเราไป บอกเขาว่าจะเป็นให้เป็นอย่างนั้นอย่างนี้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 แต่ทั้งหมดทั้งมวลเขาทำแค่ทำเพื่อเรา
อืม
แต่เขาไม่ได้มีความสุขที่จะทำ มันก็ไม่ใช่
อืม
มันต้องอยู่ที่ตัวเขามีความสุขด้วย
อืม
นั่นคือเรื่องการเรียนการใช้ชีวิต
ครับครับครับ
แต่ในเรื่องของการที่เราจะคาดหวังว่าเฮ้ยลูกต้องเป็นคนดีอันนี้สำคัญ
อ๋
อันนี้ผมว่า
อ คาดหวังมาก
ต้องจูนให้เจอกันให้ได้
ครับครับครับ
ถึงเขาอาจจะคิดว่าเขาจะทำแบบนู้นแบบนี้แต่เราต้องดึงกลับมาให้ได้ว่าไม่ได้ อันนี้ทำไม่ได้
อ่าฮะ
อันนี้ทำไม่ได้
อ่าโอเค
มีเรื่องบางเรื่องที่ต้องปล่อยเรื่องบางเรื่องที่เราต้องดึงเข้ามา
อืม
จริงๆเขา คอยป้อน passion ให้เราเรื่อยๆ
อ่า
เรื่องเป็นหมอไงเขาก็จะเล่าเรื่อง
อืมอืม
เวลาเขาไปถ่ายรายการไงเขาก็จะเล่าเรื่องชาวบ้านวิถีชีวิตชาวบ้านอะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับครับ
ให้ฟังบ่อยๆ
อืมอ่าใช่
เพราะเขาเป็นเด็กกรุงเทพเขาไม่เคยรู้หรอกว่าคน
อ่า ชนบทอ่ะ
ชนบทเลยอันนี้ตัวอำเภอเมืองอยู่นี่ โรงพยาบาลเมืองอยู่นี่
อืม อืม
อำเภอที่เขาอยู่อยู่นี้เขาต้องออกจากบ้านมาตั้งแต่4 ทุ่ม
อืมอืม
เดินทางออกจากหมู่บ้านมาเจอถนนใหญ่
อืม
เพื่อมารอรถ แล้วก็เดินทางด้วยรถโดยสารสาธารณะลงมาเพื่อจะมาถึงโรงพยาบาลให้ได้ก่อนตี 4เพื่อจะมาเอาคิว
อืม
เมื่อได้คิวก็รอไปจนกระทั่งเขาเรียกเขาอาจจะเรียกคุณ 11 โมงคุณถึงได้รับการรักษา
อ่า
ผมว่าคุณภาพชีวิตมันลำบากผมก็กลับมาเล่าให้เขาฟังเรื่อยๆกลับมาเล่าให้ฟังฟังฟังพอฟังเรื่อยๆผมมันรู้สึกว่าเฮ้ยมันอยากทำว่ะ
อืม อ๋ออยากจะเป็นหมอ
อยากจะเป็นหมอ
และไปช่วยเหลือคน
ไปทำแบบนี้อย่างน้อยมันเป็นหนึ่งแรงที่มันเริ่มได้
อ่า อืมอืมอืม
ถ้ามันหนึ่งแรงที่เริ่มทำแบบนี้ได้
อืม
ผมว่ามันเป็นสิ่งที่ดีปีที่แล้ว ผม ให้เขาไปฝึกงาน
ครับ
ที่โรงพยาบาลต่างจังหวัดให้ไปรู้จักโลกจริงๆก่อนโลกที่เราอยู่ทุกวันนี้
อืม
เราประหนึ่งหลอกตัวเองนะสำหรับผมคิดแบบนั้นนะ
อ่า อืมอืม
มันหลอกตัวเองหน่อยๆนะว่า
ครับพี่
โอ้อยากได้อะไรก็ได้อยากนู่นอยากนี่แต่ถ้าวันหนึ่งเงินมันไม่มีคุณค่าผมว่าสิ่งที่มันจะอยู่เราได้มันคืออะไรวะ
อืม อืม
มันคือตัวตนนะ
อ่ะตัวตนจิตใจ
จิตใจ
โอเคมาถึงน้องเคด้าบ้าง
เกด้านี่อันนี้ต้อง
ลูกสาว
ใช้คำพูดว่า
ลูกสาว
ที่
ดื้อไหมดื้อใช่ไหม
สุดของความภูมิใจ
เพราะว่าตอนเด็กๆที่ผมเจอมาค่อนข้างจะซนนะ
ทุกอย่าง
มาก
แต่สิ่งที่ด้าเป็นตอนนี้ด้ากำลังตามหาตัวเอง ซึ่งอันนี้ผมก็ไม่ได้บังคับเขาว่าเฮ้ยด้าต้องเป็นอย่างนั้นนะด้าต้องเป็นอย่างนี้นะ
อืม อ่า อืม
ด้าเขาก็จะแอบเรียนรู้ด้วยตัวเขาเอง
อืม
วันนี้สิ่งที่ด้าอยากเป็นคือ
บริหารโรงแรมต่อจากคุณยาย
อยากทำแล้วอยากทำแบบนั้น
อ่า
เขาก็จะไปทางคุณแม่เขา
อ่า
เขาก็จะไปทางคุณแม่เขา
อ่าฮะ
แล้วก็จะเป็นแนวนี้
อ่าเดี๋ยวขอถามเคด้าหน่อยดีกว่า
ค่ะ
อ่าแล้วคุณพ่อเนี่ย
ดูไหม
ดุไหม
เอาเล่าตามจริงเล่าตามจริงเล่าตามจริง
ผมว่าไม่นะ ผมว่าไม่นะ
ไม่
เล่าตามจริงเล่าตามจริงดุไม่ดุ
ถ้า
ถ้าเกิดเป็นส่วนตัว พี่เจ้ามาใจดีเมียพี่อะดุ อ่ะผมเจอมากี่ปีกี่ปีเจ๊แบบจะตาแข็งดุมาก
ไม่
อ่ะ
เจ๊มิกิ
ไม่ไม่ ไม่จริง
จะดุ
ไม่จริง
ไอ้นี่
ด้าไม่กลัวแม่ด้าไม่กลัวแม่ด้ากลัวพ่อ
ไม่กลัวแม่
บ้านะ
จริง
จริง
เพราะ
เหรอ
ไม่เหมือนพี่เมื่อกี้ที่เรารู้จัก พี่เมื่อกี้นี่คือไม่กล้าแม้กระทั่งจะว่าลูก
เหรอ
กลัวลูกไม่รัก
อ๋อ
เขาจะไม่กล้าว่าลูกเลยถ้ามีอะไรเขาจะโทรมาบอกผม
แล้วของพี่อ่ะ
ให้ผมโทรไปบอกไอ้พวกนี้
อ๋อ
ถึงผมจะอยู่ที่ไหนบนโลกใบนี้ก็ตาม
อ่าอ่าอ่า
พ่อก็จะ
เขาจะโทรศัพท์มา
อ่า
และให้ผมโทรกลับไปว่าเขา
อ๋อ
ว่าไอ้นี่ว่าไอ้นี่
อ่า
นี่คือเขาผม
ให้พี่มาออกหน้าแทน
ทุกอย่างไอ้จ๊อบล้วนๆสุดท้ายแล้วเหรอ
อ่า สุดท้ายแล้วพี่ สุดท้ายแล้วจะจบรายการแล้ว
ฮะ
อันนี้ปิดรายการแล้ว
จะปิดแล้วเนี่ยเสร็จแล้วเนี่ยจริงๆมีแค่นี้เอง
จบแล้ว
แค่นี้
จบแล้ว
แค่นี้คือ ที่ผมเนี่ย
ครับ
มาหาพี่จ๊อบในวันนี้ก็คือว่าพี่เป็นพี่ชายที่น่ารักมากและเป็นพี่ชายที่ดีกับผมสมัยก่อนเนี่ยอาเนี่ย
ครับ ครับ
ยังไม่ค่อยดังตังค์ก็ไม่ค่อยจะมีหรอกนั่นนู่นนั่นนี่พ่อของหนูเนี่ยเป็นคนดึงอาเนี่ย
อืม อืม อืม
มาในวงการมาอีกครั้งหนึ่ง
อืม
อืม
เนี่ยแหละคุณพ่อของหนูนี่แหละ
อืม อืม
คนดีจริง
ใช่สมัย
คนดี
ดีจริง
ก่อนอา
อืม
จะดื้อมาก เกเร
ครับ
ไม่ไปถ่ายละครไม่เที่ยวนั่นเที่ยวนี่
อืม
เนี่ยแหละพ่อของหนูเนี่ยดึงอากลับมา
คุณรู้เรื่องไหม
ใช่
นี่เรียนอังกฤษนะรู้เรื่องไหม
ๆฮะ
นักเรียนอังกฤษ ไปเรียนอังกฤษไปเรียนอังกฤษในสารล่างที่เรียกได้ว่า
อืม
ปวดหัว เขาไปบินไปทำงานเชียงใหม่
อือหือ
เออ
แล้วเย็นนี้เขาจะบินไปอังกฤษแล้วพ่อก็ไปเจอ ที่สนามบินเพื่อจะไปส่งเขาเขาจะต้องลงเครื่องจากเชียงใหม่มา
อืม
ภาพที่พ่อเห็น
อืม
กระเป๋าเดินทางของเขาคือ
อืม
ตะกร้าผ้าซัก
ใช่
ที่ยังไม่ได้ซัก เอาหนังสือพิมพ์ปิดไว้
อืม
เชือก
นั่นแหละ
พันไว้ แล้วเขาจะไปโหลดสายการบินไม่รับ ให้คุณไปเอากระเป๋ามาไปยืนทะเลาะกับเขา
อืม
ทำไมผมจะไปไม่ได้อังกฤษผมจะไปด้วยแบบนี้ เดือดร้อนถึงขนาด พ่อ ต้องไปหาซื้อกระเป๋าเดินทาง ที่สนามบิน ซึ่งมันจะแพงกว่าปกติ เอามาให้เขาใส่ไม่งั้นวันนั้นเขาก็ไม่ได้ไปอังกฤษ
อืม เนี่ย
คนดีจริงๆ
คนดี
คนดี
ทุกอย่างเลยนะพ่อหนูเนี่ยดีกับอามากๆเลยนั่นแหละพี่ผมมาหาพี่เพราะว่าอยากจะเก็บเอาไว้ดูเองด้วย นะฮะว่า
เอาที่ถ่ายรายการคุณนี้เก็บไปดูเอง
เก็บไว้ดูเอง
ฮะ
อะไรฮะ
เก็บไว้ดูเอง
ไปด้วย
เก็บไว้ดูเองด้วย
อ๋อดูเองด้วย
ปล่อยคลิปด้วยใช่
ปล่อยคลิปด้วยอ๋อโอเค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 
นะครับเพราะว่าพี่จ๊อบเป็นพี่ชายที่น่ารักมากแล้วก็พี่จ๊อบเป็นพี่ชายที่ดีกับน้องคนนี้มากๆน่ารักมากๆขอบคุณจริงๆพี่
โอ้ขอบคุณครับผม ขอบคุณครับผม
ๆครับ
มาแค่นี้แหละฮะ
ครับผม
ครับ
มาแค่นี้แหละพี่ ไปเสร็จแล้วพี่
เนี่ยขั้นแบบนั้นนะ
ใช่เสร็จแล้วเนี่ยบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
ไป